กบแมนครับ ตอนนี้ตีห้า สามสิบห้านาที ฮะ แล้วก็หลังจากที่เรา จอดรถทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้เดินขึ้นมา น่าจะถึงเขาเรียกว่ากิ่วแล้วครับ สันแล้ว เดินอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้อากาศไม่เย็นมากครับ ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด องศานะฮะ ก็ทางเดิน เมื่อกี้เราขึ้นเขาขึ้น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 เนินมา นิดนึงแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็น เป็นแนวสันเขา แล้วเดี๋ยวเราจะ ผ่านป่าหินอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะถึง จุดชมวิว ผาแดงหลวงแล้วนะครับ ก็ตอนเช้า วันนี้ดูฟ้าเปิดครับ ฟ้าเปิดแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เห็นภาพพระอาทิตย์ ที่สวยงาม ด้วยกันนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเราไปทำ กับข้าวกินกันนะครับ มี มาม่า มี หมูย่าง เยอะแยะเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ผาแดงหลวงครับ